บุ๋มบิ๋มชัชชุอรถึงกับอุทานภาษาอีสานหลังชมคลิปโปรโมทลูกยางไทยแลนด์ลีก บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่อยู่ระหว่างไปเล่นลีกอาชีพประเทศญี่ปุ่นกับสโมสรวิกโตรนะฮิเมจิในศึกดิวิชั่น 2 ได้ไลฟ์สดพร้อมกับเพื่อนนักวอลเลย์ทีมชาติไทยอีก2คน ยุ้ยชิตพรกำลังมากและเตยอนุรักษ์ พันรำ ระหว่างไลฟ์สดร่วมกันอยู่นั้น ก็ได้มีการพูดถึงประเด็นของการทำคลิปโปรโมทโปรแกรมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพรายการเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2567 ผ่านทางอินสตาแกรม Thailand Volleyball Association ระหว่างนั้นบุ๋มบิ๋มถึงกับต้องลั่นเป็นภาษาอีสานว่าบ่ได้มากอะ ทางเต้ยอนุรักษ์ก็ได้ตอบกลับไปว่าเอาหนาเขาอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องกราฟิก บุ๋มบิ๋มจึงได้ตอบกลับอีกว่าไม่เก่งก็จ้างขมันเสียชื่อสมาคมเบิร์ดแม่สูคือศูนย์แท้ ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ